ตอนเย็นยกตู้เย็นกลับบ้านด้วยนะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เนี่ยผมวางไว้ตรงนี้
อ๋อ ประมาณที่กี่ทุ่มอ่ะที่ที่
หกโมงสิบนาที
หกโมงสิบนาทีโอ้เช้าเช้าเลยนะ อยากให้พูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับว่ามีเห็นทราบว่ามีขโมยมามาหยิบอะไรไปบ้างครับ
ครับผม หยิบ อุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมรถนะครับ
ครับผม
ฝากฝากเตือน ชุมชนซอยห้าธันวานะครับ ให้เก็บข้าวของให้มิดชิดช่วงนี้มีโรคระบาดผู้คนลำบากกัน
ครับ
ครับฝากถึงบุคคลในภาพ ให้เอาของมาคืนแล้วจะไม่ดำเนินคดีนะครับ
ก็ฝากถึงประชาชนทั่วๆไปนะครับ ว่าเก็บข้าวของให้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 มิดชิดนะครับ ในช่วงนี้ครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณครับ